เดี๋ยวอีกคนนึงอยู่ไหน โอ้มันเรียกผมไปว่ะเฮ้ยกลับมานี่ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใครนายเอาฉันไปล้อในอินเทอร์เน็ตเหรอ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวรถไอ้เหี้ยโอ้ มึงเลิกตามกูสักที มึงเลิกมาถ่ายรูปตรงนี้สักที เดี๋ยว เฮ้ย แล้วมึงชนร้านกูจะเพื่อ เฮ้ย เหนื่อยใจพวกมึงจริงโอ้โหยังไงสิ จะปลูกบรอกโคลี่เหรอ มึงปลูกแค่บนหัวมึงก็พอแล้วมั้ง ฮัลโหล มาครับทุกคน ทำงานจนกว่าจบวันวันนี้เราก็จะเล่น iamparttimeworker part 3กันนะครับเริ่มเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยมึงมาดูดบุหรี่ตรงนี้ทำเพื่อ ฮะ ฮะผิงไฟ โอ้อุ่นอุ่นมากสินะ อุ่นมากสินะผิงไฟเพื่อตรงนี้ฮะ หืโอเค ต้องทำท่าอย่างนี้เหรอ
ถามปัญญาอ่อนมากไอ้ควาย
แบบสบายมากนี่เหรอ สบายมากก็โอเคครับพี่สะสมแต้มไหม สะสมแต้มเปล่า ไม่ใช่ปะโอเค เอ๊ะเอ๊ะ ใครทำตัวแย่ เดี๋ยวนะ เปิดกินแบบนี้ delicious delicious เหรอ อร่อยมากไหมหือ อร่อยมากไหม จ่ายตังก่อนนะทีหลังอ่ะ หือ อือ <laughs> กูจะฟาดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
เอ๊บ ยืนทำไม ยืนทำไมเอา แล้วโอ้โหมันหลับ ในร้าน กลด้วย มันรบกวนคนอื่นเขาเข้าใจไหม เลิกโกนสักที หื ใครอีก โอ้โหกินแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ลเดินสายอร่อยอยู่ดิหืออร่อยอยู่ใช่ไหม อร่อยนักใช่ไหม เฮ้ย กินอีกแล้วกินอีกแล้วโอ้โหกิน แล้ววางงี้ด้วย โอ้โหกินแล้ววางงี้ด้วย ไม่ไหวมึงแล้วนะ ใครอีกวะ ใครอีก ใครอีก อ๋อนี่ไงนี่ไงแป๊บแป๊บแป๊บ ไปจัดการเขาก่อน หลังร้านเนี่ยหลังร้านเนี่ยใช่เลยเนี่ยโอ้โห ยังไงนะ หนักมากเหรอ หนักไม่ต้องยกหนักก็ไม่ต้องยก ยกทำเพื่อ ใครอีกโอ้โห เฮ้ยจุดพลุเสียงพลุแบบนี้ รู้เลย ยังไง โอ้โห ยังไง ปีใหม่เหรอ สวยเหรอ สวยมากมั้งฮะ มึงอีกตัว มึงอีกตัว มึงเลิกเต้นท่าอุบาทตรงนี้ได้แล้ว โอ้ ต้องมาจัดการอย่างพวกมึงเนี่ยโอ้โหคุณเจ๊ โอเคเจ๊โอ้ เอาอะไรไปเยอะแยะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเจ๊หลบทางหน่อยจะเช็คบิลให้เนี่ยเอ๊ะ จะคิดตังค์ให้เนี่ย ใครอีกอะ ใครอีกอะ ใครวะอ๋อแป๊บนะ แป๊บนะ จากทรง ในห้องน้ำแน่เลยเนี่ย จากทรงปุ๊บนั่น ไม่มีอะไรพาฉันออกจากห้องน้ำได้งั้นเหรอ หือ ออกไปซะ ออกไปไหมหือ เดี๋ยว แป๊บมีอีกคนนึง โอ้ลูกค้าต่อแถวยาวมากแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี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 ่เห็นละ ยังไงยังไงสิ ยังไงครับพี่ โอ้ มันไม่ยอมเปิดใช่ปะเปิดไม่ออกเหรอ มึงใช้มือเปิดสิชิบหาย เฮ้ย เหนื่อยใจมาแล้วครับมาแล้วครับ มา โอ้ ครีมยาสระผม มัทฉะ ลูกค้าก็เยอะไปไหนวะเนี่ย แล้วเดี๋ยว แปลกๆเสียงน้ำ เสียงน้ำ มีเสียงน้ำตรงนี้ ปิ้วปิ้ว ปิ้วหน้ามึงดิฮือ โอ้โห มันใช่บ่อออนเซ็นมันใช่บ่อออนเซ็นไหม แช่ตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้โห ไปไป แต่ละคนเฮ้ยเดี๋ยวนะยังมีอีกคนนึง โอ้โห มานี่หนู ยังไง สบายไหม นอนอ่านท่านี้สบายไหม สบายมากไหม หือ สบายมากไหม เดี๋ยวอีกคนนึงอยู่ไหน โอ้มันเรียกผมไปว่ะเฮ้ยกลับมานี่ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใครนายเอาฉันไปล้อในอินเทอร์เน็ตเหรอ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวรถไอ้เหี้ยโอ้ มึงเลิกตามกูสักที มึงเลิกมาถ่ายรูปตรงนี้สักที เดี๋ยว เฮ้ย แล้วมึงชนร้านกูทำเพื่อ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยใจพวกมึงจริง
เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง
โอ้ย โหร้านกูพังหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ลูกค้าก็พอลูกค้า โอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวนะ มีคนเดินผ่านเราไปเมื่อกี้นี้ ยังไง ยินดีต้อนรับ เป็นเพื่อนร่วมงานผมเหรอ หึ ยินดีต้อนรับอะไร ต้อนรับอะไร หึไปไกลไม่รู้จักกูไม่รู้จักมึง เดี๋ยวมีอีกแป๊บหนึ่งหาก่อน อ๋อนู่นบากิ เดี๋ยวเจอบากิละ ขอล่อบากิสักทีก่อน โอ้โหพี่บากิ โอ้โห ฉันทนได้ มึงเลิกทนเถอะมึงทนทำเพื่อฮะ มันก่อกวนคนอื่นเขาเข้าใจไหมฮะดูท่านอนเนี่ยฮะ ฮะ แป๊บหนึ่งอีกคนหนึ่ง อยู่ไหนโอ้ยนู่น มานี่มา ขุดดินสนุกไหมเพื่อน ฮะมึงอยากจะตัดมากใช่ไหมตัดมากใช่ไหมสนุกมากใช่ไหมฮะ สนุกมากใช่ไหม เดี๋ยว อีกคนนึงอยู่ใส่โอ้นั่นนอนตรงนั้น ยังไงสิไงครับพี่ฉันยังสบายมากนะ นายอยากลงด้วยไหมล่ะ โอ้โห ลงมากมั้งฮะเลิกมาหยุดนอนใน ตู้แช่กูได้แล้วไป คนที่อื่น มึง อะไรนะ เดินผ่านไปเหรอ เดินผ่านไป โอ้โหมึงขนเชลฟ์กูเลยอย่างนี้ แล้วยังไงนะ พวกเขาไม่รู้เหรอไม่รู้ก็เฮียแล้ว มึงขนไปเจอขนาดนี้ใครไม่รู้ก็บ้าแล้วเฮ้
โง่จริงๆ
โอ้ย เหนื่อย ใจจริง คิดตังค์ให้ครับ เดี๋ยวนะ ฮึบโอ้โหหลบแบบนี้หลบแบบดิจิตอล อยากเล่นเบสบอลเหรอมึงมานี่เล่นเบสบอลใช่ไหมมานี่ฟาดให้กูฟาดให้อยากเล่นใช่ไหม
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ปึ๊บ มึง คุ้นๆนะ กูโอ้โหมันนี่ปล้นกันอย่างนี้ได้เหรอ ปล้นกันอย่างนี้ได้เหรอเพื่อน ปล้นกันอย่างนี้เลยมึงปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โดนลูกค้าไปเลยเนี่ยโทษทีครับลูกค้า มันอยู่ใกล้คุณเกินไปอ่ะ มีคนนอนนอกร้าน อ้าวไม่ใช่เว้ย นอนตรงไหนอะ เอ้าไม่ใช่นอนนี่เหรอ ยังไงครับพี่โอ้โห เมามากขยับไม่ไหว แล้วป๋องเบียร์นี่คือของในร้านด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพี่ มันต้องโดนสักทีแล้วแหละเงอ เมาเกินโอ้ เมาฉ่ำเนาะคนเรา เฮ้ยอ้าวใครอีกอะ จากมันเหนื่อยมากทำไมคุณไม่หยุดทำงาน กูจะหยุดได้ไงล่ะเจออย่างพวกมึงเนี่ยฮะ ทำกระป๋องแล้วมึงมา โอ้โหสดชื่น ทำอะไรข้าวของแล้วสดชื่นเหรอ สดชื่นมากมั้ง ทำอะไรข้าวของทำไม
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึง
ซื้อของดีๆเป็นหรือไง โอ้ยโอ้ย ฮะ ซูเปอร์ฮีโร่ฉันได้ยินว่าแถวนี้มีวายร้าย เรือฉันจะเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ต้องช่วย ร้านกูเละหมดเลยเพราะมึงเนี่ยเพราะมึงเนี่ย โอ้ ลงมาอย่างนี้
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
เฮ้ยติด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  ติดติด แบบหนึ่งโอ้โห กินเบียร์ฉ่ำ กินเบียร์ฉ่ำอร่อยฉ่ำ โอ้เปิดแล้วเปิดแล้วแดกอย่างนี้ไม่ได้ จ่ายตังกูก่อนเข้าใจไหม หลายทีหลายทีแล้ว นี่เป็นโนเหรอ นี่เป็นโนต้องทุบไปเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นว่า ก่อกวนอะดิ มันไม่ขึ้นก่อกวนเราคงไม่ต้องไปทุบเขาหรอกมั้ง เราเดินไปดูเขาหน่อยดีกว่า แป๊บนะ แป๊บแป๊บ ยังไงพี่ Stay positive เพลงเพราะมากมั้งสักหน่อยไหมมึงเนี่ยฮะ เพลงเพราะมากมั้งสักหน่อยไหม ทุบหมดแต่ไม่สนลูกใคร ไม่สน ใครอีกอะ ใครอีกสองคนเลยเนี่ย ใครอีกเดี๋ยว แป๊บขอหาก่อน แป๊บนะหลังร้านหลังร้าน หลังร้าน โอ้โหยังไงสิ จะปลูกบรอกโคลี่เหรอ มึงปลูกแค่บนหัวมึงก็พอแล้วมั้ง ฮะ ฮัลโหล แป๊บ ไม่มีกี้เห็นอยู่แถวนี้นะ อ๋อนี่ไง โอ้เย่เย่โอ้คุยโทรศัพท์เพลินเลยเนาะมึงคุยโทรศัพท์เพลินเลยเนาะ หือ โอ้ขอโทษที่เสียงดังค่ะไม่ต้องขอโทษละ เอ๊ะคนหนึ่งเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงสิ โอ้นอนหลับเหรอ สบายไหมล่ะพี่ นอนบนเชลกูจะเพื่อสบายมากมั้งหือ ใครอีก แอนกินเป็นตัวดีนะ เราไปสืบมาละเนี่ยตีมันไม่ได้ ปล่อยมาขโมยของไป โอ้โห อร่อย อร่อยเลยเนาะอร่อยเนาะพี่ หือโอ้โหแล้วมึงอีกแล้ว นอนในตู้แช่กูฉันมั่นใจว่าตรงนี้ฉันจะได้รับความสนใจอย่างมากแน่นอนโอ้โห สนใจอยู่แล้วมันนอนในตู้แช่กูทำไมเราฮึ ฮึ ฮึ เดี๋ยวนะ ทำไมครับ ทำไมครับ เดี๋ยวนะลุง ลุง ลุงไม่ต้องเลยทั้งมึงทั้งคู่ไม่ต้องเลย ทำแล้วของกูนั่นไงนั่นไง ขาดลุงล่วงมาแล้วยังทำอะไรของได้เลย เฮ้ยเสื้อไม่เป็นสตอรี่ปะเนี่ย โอ้ยเห็นน่ารักนะพี่ อ๋อนั่นไง เห็นละผมเห็นละ เห็นละกูเห็นมึงแล้วยังไงพี่ข้าวผัดเหรอ เอา2 จานครับ2 จานเพื่อ เลิกทำข้าวตรงนี้นะ เฮ้ยเขาไม่ทำ โอ้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวนะ ว่าไงครับพี่ ดูที่หุ่นนี้สิ โอ้โหดูแล้วไง โอ้ตีทุบไปกินคองอุบาตา ไม่ได้ช้าเลย โอ้ เหนื่อยใจ นายใช่ไหมโอ้โหหรือของอย่างนี้ หาไม่เจอเหรอ นั่นน่ะหาใหญ่เลยหาไม่เจอใช่ไหม มึงหาโอ้มึงเก็บเข้ากระเป๋ามึงเก็บเข้ากระเป๋าทำเพื่อ โอ้
ไอ้สัส
ครับเจ๊ ยินดีต้อนรับครับเยี่ยมไปเลยสุดยอดครับเจ๊ ผมจะรีบเช็คให้เลยครับ มีสะสมแต้มไหมครับ ถ้ามีก็กดเลยนะครับเจ๊กดเลยกดเลยกรึบกรึบ มา โอ้หัวใจด้วย หัวใจเหรอหืหัวใจเหรอ หัวใจมากมั้ง ฉุน เหนื่อยอยู่มันหัวใจทำไม โอ้ เดี๋ยว โอ้โหนี่ เตะ damn เออชิบหาย กดไม่ออกเหรอ กดไม่ออกมึงก็ค่อยๆกดดีๆอย่าพังทำไม ฮะ ใครอีก เดี๋ยว ใครอีกวะ โอ้โหลุง มึงเข้ามาดีๆไม่ชอบใช่ไหมลุง เข้ามาดีไม่ได้ใช่ไหม มึงเปิดแดกอีกแล้ว เงาอีกแล้วนะ หืม iamparttimeworker โอ้พ่นสี พ่นสีฉ่ำเลยเนาะ พ่นสีฉ่ำมากเนาะ หืม rooting for you โอ้โหเดี๋ยวนะ ไฟกระพริบอย่างนี้ ผี จะเข้าร้านเหรอ บู มึงไม่ต้องมาหลอกกู ห้ามหลอก ห้ามเข้าร้านด้วย เข้าใจไหม ใครอีกคนหนึ่งโอ้กระโดดออกกำลังกาย ฝึก โอ้เตะหน้ากันแล้วมั้งเนี่ยมึงมาเตะหน้ากันเพื่อ หืม
ก็ต้องสั่งสอนให้ดูกันซะหน่อย
หืม ทำไมโอ้เราขวางทางนายอยู่เหรอ นาย จะออกกำลังกายอย่างเดียวใช่ไหมนาย ออกกำลังกายตรงนี้ทำเพื่อหืม มึงก็ โอ้โห มึงจะเอา แล้วพี่จะเอาไหมล่ะพี่ฮะห้ามดูดบุหรี่ ใครอีก ยืนชูนิ้วกลางแบบนี้ไม่สุภาพเลยนะ ไม่ดีเลยนะพี่สองนิ้วไปอีกเหรอฮะ ฮะ ฮะ โอ้โหมันขนเชลกูเชลกู วันนี้หยุด หยุด ไอ้เฉย เอ้ายังเหลือคนหนึ่งวะ ใครอีกวะ โอ้หลายคนแล้วเนี่ยโอ้ยนี่คนแรกเลย มึงเลิกสักที เลิกสักที หลังร้านคนหนึ่งเห็นอยู่แวบๆยังไงครับลุง นอนฉ่ำเลยเนาะ นอนสบายใจเลยเนาะ มาโอ้โหลูกค้าคิวยาวจัด คิวอย่างยาว เดี๋ยว กูเห็นนะมึงเดินเข้ามานี่ทำไมเนี่ยโอ้โห ขอเช็คบิลแป๊บ มึงมาเดินดูดบุหรี่ในร้านกูแบบนี้ แป๊บ ยังไง โอ้โหหรือนายจะเอา
อ้าวอ้าว
กูเอาหมดแหละดูบุหรี่ร้านกูเนี่ย ไม่ควร แบบนี้ไม่ควร เดี๋ยว ขายยักหนาเนี่ย ยังไง ดินเหรอ ย่า ยาย ยายจะมากินดินตรงนี้ไม่ได้นะยาย หือ เดี๋ยวโอ้โหผิงไฟ กูแหละชอบผิงไฟสุด ยังไงครับอุ่นใช่ไหมล่ะพี่ มึงเลิกผิงไฟหน้าร้านกูสักที อีกคนหนึ่งไหนวะ โอ้นั่นนั่นนั่นสองคนเลยเจอละ ยังไงครับ มันเปิดไม่ออกใช่ไหมพี่ พี่ไปเอาค้อนจากไหนนะพี่ พี่ มึงใช้มือเปิดแม้มันจะเปิดออก โอ้โหเสียงกลไปแต่ไกล นอนหลับสบายไหมพี่ ลุงหลับสบายไหม มึงเลิกมันหลับสบายในร้านกูได้แล้ว โอ้ เหนื่อยโอ้โหไม่เว้นแต่ละวันไม่เว้นเลย เดี๋ยว ขอเช็คสักคนก่อน เดี๋ยวหาแบบโอ้นั่นไงเจอละ เห็นละเห็นละเห็นละ ยังไงครับพี่ easy busy ทำไมมันง่ายเหรอ มึงจะง่ายมากมั้งเฮ้ยจะง่ายมากมั้ง ไปไหนอีกโอ้โหสามคนเลยโอ้ยดูบุหรี่ดูบุหรี่ดูบุหรี่ก่อน เขาก็บอกอยู่ป้ายก็เขียนอยู่ว่าห้ามดูดบุหรี่ตรงนี้ มึงยังมาดูดทำเพื่อ ไม่ไหวแล้วนะ อยู่ไหนอีกวะอีกสองคน โอ้นั่น ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ยังไง โอ้ยมันหนัก หนักมันก็เลิกยกสักทีเถอะ ไหนอีกวะ เวลาจะหมดแล้วเนี่ยโอ้นี่ไง แดกสบายใจเลยเนาะ เอ้าเหลืออีกคนนึง ใครอีกวะ โอ้โหบีบอยโอ้โหบีบอยบีบอยช้ำๆบีบอยช้ำๆทำไปเพื่อ ไหนวะอีกคนนึงโอ้โหนี่มึงเลิกเปิดแดกมั่วตู้สักที โอ้ยเช็คบิลละ สรุป รอบนี้เราก็ยังเจอคนไม่ครบนะครับทุกคน มันอยู่ไหนอีกวะ อ๋อนี่ไงโอ้ทำท่า ทำทาง เท่มากมั้ง โอ้โห โอ้เด้งกู เป็นที่แช่ออนเซ็นมึงแล้วเหรอ แช่เพื่อ กูไม่ไหวกับมึงแล้วหัวหน้า you can ไม่ได้เต็มคุณสามารถฟาดพวกนั้นได้เลยนะ take care ลงตัวเองด้วยเหรอ แฮ่แฮ่แฮ่ยิ้มยิ้มทำเพื่อ ยังไงก็ตาม ฉันว่าจะไปเที่ยวไม่ใช่เที่ยวฉันว่าจะไป business trip อ่ะ ฝากนายดูร้านสักเดือนสองเดือนได้ไหม ฉันไว้ใจตัวนายนะ นายเด็กใหม่ <laughs> มึงเลิกสักที เออ กูไม่ไหวละ อีกประสึ จบแล้วทุกคน สรุป เราก็เลยไม่ได้เจอ ตัวละครใหม่เลยวะจะต้องมีอีกนะอีกต้องมี part นะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย